วันนี้ขึ้นบทความใหม่นะครับ มาจาก ASHRAE Journal เดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นคอลัมน์ สั้นๆเองนะ เนื้อความจริงประมาณ2หน้า นิดเดียวเอง คอลัมน์ชื่อ Solving Problems ก็คือคอลัมน์แก้ปัญหานะครับ อันนี้เขาคุยเรื่องระบบ Radiant Cooling เป็นระบบการทำความเย็นแบบแผ่รังสีนะครับ อันนี้ ต้องนึกไปถึงเรื่อง Thermal Comfort นะครับ Thermal Comfort เนี่ยปัจจัยที่มีผลต่อความรู้สึกสบายมันมี2กลุ่มใช่ไหม ใคร <coughs> ยังฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่รู้ว่าผมพูดอะไรไปดู ใน YouTube นะ มัน มีที่ผมบรรยายเก็บไว้แล้วนะครับ เนี่ยแป๊บหนึ่งว่าไปดูให้เลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อไปไม่ถูก ก็เรื่อง Thermal Comfort เนี่ยพูดไปแล้วนะครับ ใน YouTube ผมนะ อันนี้นะครับที่เป็น Fundamental Knowledge นี่นะ ก็มาดูได้นะครับ Thermal Comfort มี3ตอนนะครับ3ตอนจบ ในนั้นมันจะพูดว่าปัจจัยที่มีผลต่อความสบายมี2กลุ่มนะกลุ่มนึงคือปัจจัยส่วนบุคคล อีกอันนึงเป็นปัจจัยแวดล้อมนะครับ ปัจจัยส่วนบุคคลก็คือกิจกรรมที่ทำกับเสื้อผ้านะครับ ปัจจัยแวดล้อมก็มีอุณหภูมิอากาศ ความชื้นอากาศ ความเร็วลมนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อุณหภูมิแผ่รังสีเฉลี่ยนะครับ mean radiant temperature ซึ่งมองง่ายๆว่าเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยของผนังห้องก็ได้นะครับ ไอตัวการทำความเย็นที่เราคุ้นเคยอ่ะมันเป็น convection นะครับมันยุ่งกับ อุณหภูมิ ความชื้น ความเร็วลมนะครับของอากาศนะสามตัวนี้ แอร์ที่มันใช้แบบดูดลมร้อน ดูดลมจากในห้องเราเนี่ยที่เป็นลมร้อนเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไปถ่ายความร้อนใส่คอยล์เย็นใช่ไหมแล้วก็พ่นเป็นลมเย็นออกมาเนี่ย ไอเนี่ยมันยุ่งกับ3ตัวนี้นะครับ อุณหภูมิอากาศ ความชื้นอากาศ ความเร็วอากาศนะครับ เป็น convection ล้วนๆแต่จริงๆมันมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ คือ radiation นะครับ อันนี้ก็คือผิวหนังเรานะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนกับ อุณหภูมิผิวของ ผนังรอบๆตัวเรานะครับ ผนังรอบๆตัวเราก็มี 6 ผนังใช่ไหมผนัง 4 ด้าน แล้วก็เพดานแล้วก็พื้นนะครับ Radiant Cooling มาทำความเย็นให้กับตัวเราอะ ด้วยโหมด radiation นะครับ อ่ะ นึกภาพประมาณนี้ แล้วเขาก็พูดว่าการทำ radiant cooling เนี่ย มันคือการปรับอากาศให้คนนะ ไม่ใช่ให้ห้องนะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ บทสัมภาษณ์โดย คนนี้ Mary Kate McGowan นะครับ อันนี้เป็น managing editor ก็เป็นบกไม่รู้บกอะไรไม่รู้เนี่ย managing บกจัดการเหรอบกบริหารไม่รู้เหมือนกัน อ่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ ไม่รู้สัมภาษณ์ใครเดี๋ยวเขาคงจะบอกนะครับ เปิดหัวมาบอกว่า air is for breathing not for heating and cooling บอกว่าอากาศเนี่ยเอาไว้หายใจไว้ ไม่ได้เอาไว้ทำความร้อนหรือทำความเย็น โอ้เอางี้เลยเนี่ย อันนี้ใครพูดไว้นะครับก็อันนี้ก็บอกอ้างตามคำพูดของเนี่ยครับนักวิจัยนะ ที่เป็นคนสร้างสิ่งที่เรียกว่า membrane assisted radiant cooling technology เป็นคนที่สร้างอันนี้เป็นคนสร้าง เทคโนโลยี radiant cooling อ่ะการทำความเย็นแบบแผ่รังสีเนี่ย ที่เรียกว่าเป็น membrane assisted นะครับ เหมือนกับเป็นระบบแผ่รังสีแบบที่ มีม่านบางๆกั้นนะมีม่านบางๆมาเป็นตัวช่วยนะ assist นี่แปลว่าช่วยนะครับ ซึ่งไม่ใช้อากาศ ในการสร้าง บริเวณสบายให้กับคนใช้งานอาคารเลยนะครับ Radiant Cooling ทั่วๆไปก็เป็นแผงเย็นใช่ไหม สุวรรณภูมิก็ฝังท่อน้ำเย็นเอาไว้ใต้พื้นอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นแผ่น โลหะที่มีท่อน้ำเย็นวิ่งอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นแผ่นเย็นเป็นผิวเย็นนะครับ แต่อันนี้นี่เข้าใจว่าคงเป็นแบบ เป็นผิวเย็นหรือเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็มี membrane มีเยื่อบางๆมีผ้าบางๆมากั้นไว้อีกอันนี้ก็ไม่รู้ว่า membrane ที่ว่านี่จะเป็น ผ้าจะเป็นพลาสติกหรือจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวค่อยๆอ่านไป นึกได้ว่ามีอีก วิดีโอหนึ่งพูดเรื่อง radiant cooling นะ อันนี้เป็น เป็นที่ไปนำเสนองาน ME Network นะครับ MENet เมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องภาวะสบาย ในห้องทดลองที่เป็น Radiant Cooling นะครับ อันนี้คือการทดลองที่พวกคุณหลายคนไปเป็นอาสาสมัครให้ไปนั่งที่ ห้องทดลองที่บางขุนเทียนนะครับของ JGC ของบางมดนะครับมันเป็นวิทยาเขตบางขุนเทียน ก็ไปเก็บงาน ประเมินความรู้สึกสบายมาทำเป็น paper แล้วก็ส่งไปที่งานนี้นะครับ เผื่อสนใจก็ไปฟังได้นะแป๊บเดียวเอง17 นาที มาต่อ เนี่ยสงสัยจะเป็นคนที่เขาให้สัมภาษณ์แหละคนนี้ Forest Makers เป็นจบป.เอกนะครับ เอ้าจบป.เอกยังเป็น Associate Member อยู่เลย แล้วก็มีทีมห้องปฏิบัติการเขานะทีมห้องแลบเขานะห้องแลบเขาชื่อ Cooling and Heating for Architectural Optimized System นะครับ เป็นห้องแลบเกี่ยวกับเรื่อง ระบบ ทำความเย็นและทำความร้อนที่มัน optimize คือทำให้ดีที่สุดทำให้เหมาะที่สุดใช่ไหม แล้วก็ architecturally ก็ ในแง่สถาปัตยกรรมอ่ะ ก็คือเป็นระบบทำความร้อนทำความเย็นที่คำนึง ถึงประโยชน์ สูงสุดอ่ะในแง่ของสถาปัตยกรรมนะครับ อันนี้พอดี กำลังจะคุยกับสถาปัตย์เรานี่แหละสถาปัตย์ศิลปากรพรุ่งนี้นะครับว่าจะสร้างหลักสูตรร่วมกันได้ไหม จะสร้าง short course ไปอบรมคนภายนอกร่วมกันได้ไหมนะครับ ไอ้นี่ในนี้ไม่รู้มีใครไปดูงานกับผมพรุ่งนี้ป่ะเนี่ยคุณอาจจะต้อง เดินดูงานเองแล้วผมกับอาจารย์วิชุดาไปหาที่ประชุมออนไลน์กับคณะสถาปัตย์นี่แหละนะครับ ก็ ทั่วโลกเขาบางทีก็ตีกันนะประเทศไทยนี่เพื่อนผมวันก่อนไปกินข้าวด้วยกันนี่โยธามันยังนั่งนินทา สถาปัตย์ให้ฟังอยู่เลยนะครับ มีของเรานี่แหละศิลปากรนี่แหละสถาปัตย์กับวิศวะคุยกันดีนะครับ ก็ เลยคิดว่าเป็นจุดขายไปเลยดีกว่านะสถาปัตย์กับวิศวะถ้าทำหลักสูตรร่วมกันได้ที่ศิลปากรก็น่าจะเป็น จุดขายน่าจะเป็นที่แรกๆเลยแหละของประเทศอะไม่มีใครทำ อาจารย์ผมคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งนะที่ผมเคยเรียนด้วยนะเขาจบด้าน architectural engineering นะเป็นวิศวะสถาปัตย์นะครับ ก็ในตัวเขามีทั้งความเป็นวิศวะมีทั้งความเป็นสถาปนิกอยู่ในตัวก็ดีก็ดี อันนี้เขาเป็นห้องแลบอยู่ที่นี่ครับ Princeton University Princeton นี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ใน Ivy League หรือเปล่า พรินสตันนี่ดังนะ เป็น U top top อะ top 10 อะไรพวกนี้นะครับ เมื่อกี้ผมจะพูดคำว่าอะไรเนาะจะบอกว่า associate member เนี่ยสงสัยเขาไม่ได้นับแบบจริงจังนับปีอะคือคนจะเป็น member ได้มันต้องแบบมีอายุงาน 12 ปีอะถ้าอายุงานยังไม่ถึง 12 ปีก็สมัคร associate ต้องสมัครเป็น associate member ยังไม่ใช่ full member แต่ว่า ASHRAE เขาอนุญาตให้นับปีเรียนด้วยนะ ปีเรียนในมหาลัยอ่ะป.ตรีก็ได้ไป4 ปีแล้วอ่ะนะครับ ถ้าจบป.เอกนี่มันน่าจะได้ มันน่าจะถึงแล้วอ่ะ มันน่าจะถึง12ได้แล้วอ่ะ แต่สงสัยอาจจะเป็นแบบเรียนต่อเนื่องยาวๆ แล้วยังไม่มีประสบการณ์ทำงานเปล่าไม่รู้ แต่ว่าของเขานี่อย่าไปคิดว่าเขาเรียนอย่างเดียวแล้วเขาไม่รู้เรื่องนะ ของเขาไม่เหมือนเรานะ ของเราอะเรียนจบ4 ปีไม่รู้เรื่องเลยทำงานไม่เป็นนะแต่ของเขาอะทำเป็นนะครับกำลังมีแนวความคิดว่าจะปรับให้หลักสูตรเราเป็นแบบนั้นนะทำงานให้เป็นตั้งแต่ยังเรียนอยู่เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าจะผลักดันได้แค่ไหน ยังไม่จบประโยคเลยนะครับ ยังจบที่คอมมาอย่างนี้เลยนะ ผมยังโม้ไม่หมดเลยนะ ให้สังเกตคำนี้ด้วยนะครับ เขาตั้งใจสร้างชื่อแลบให้เป็นตัวย่อคำนี้นะคำว่า chaos เนี่ยมันหมายถึงความวุ่นวายนะ chaos นะคำคุณศัพท์มันคือ chaotic อะไรเงี้ยครับ เหมือนกับ chaotic จะเป็นชื่อวงดนตรีด้วยใช่ไหมเป็นวงเกาหลีหรือเปล่าวะเออมาจากคำนี้ครับ chaos chaos หมายถึงความวุ่นวายอ่ะความวุ่นวายในลักษณะที่คือคำแรกไม่ใช่การใช้งานครั้งแรกที่ผมรู้จักคำว่า chaos คือตอนที่เขาพูดถึงว่าโมเลกุลของก๊าซมันเคลื่อนที่แบบสุ่มอะวิ่งไปวิ่งมาในทิศทางไหนก็ได้อะไรเงี้ยเออก็เขาก็จะอธิบายด้วยคำว่า chaos อ่ะกลับมาต่อนะนายคนนี้นะครับ Forrest Maker นี่นะ อยู่แลบนี้นะครับ อยู่ที่ Princeton นะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานเขาอีกจำนวนหนึ่งนะครับนี่ collaborators ที่ U of British Columbia แล้วก็ U of Pennsylvania มันอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย Princeton British Columbia Pennsylvania เนี่ย รู้สึกจะอยู่เดียวกันหมดเลยเนี่ยอยู่รัฐนี้แหละ อยู่ Pennsylvania นี่แหละ ก็ทำงานด้วยกันครับทำงานด้วยกันในการสร้างอันนี้แหละ สร้างเทคโนโลยีที่ว่าเป็น radiant cooling แบบมี membrane ด้วย เขาเรียก cold tube อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูรูปมาก่อนแล้วแหละว่า cold tube เป็นยังไงอ่ะ ถ้าใครเคยไป ถ้าใครเคยไป นั่งเป็นหนูทดลองที่บางขุนเทียนแบบที่เมื่อกี้ผมเอาสไลด์ให้ดูอ่ะ ไอตัว cooling shaft อ่ะตัวที่เป็นตัว ดึงความชื้นออกจากห้องอ่ะรู้สึกจะเป็นไอ้นี่แหละเป็น cold tube นี่แหละ เขาพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า cold tube นะครับ ก็เป็นตัวที่หมุนเวียนน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นจาก chiller นี่แหละ ผ่านแผง Radiant Cooling นะครับ เทคโนโลยีอันนี้นะ อากาศที่อยู่ในพื้นที่ปรับอากาศเนี่ย ไม่ได้มาสัมผัส ไม่ได้สัมผัสกับผิวเย็นเลยนะครับ ยังไงนะ อากาศในห้องเราเนี่ยอากาศในห้องปรับอากาศเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับผิวเย็น ถ้าเป็น Radiant Cooling ทั่วไปอ่ะมันก็คือการทำให้ผิวเพดานหรือผิวพื้นมันเย็นหรือผิวผนังมันเย็นใช่ไหม แต่อันนี้เข้าใจว่าผิวเย็นของมันอ่ะน่าจะมี membrane มาบังอ่ะมีผ้าม่านอะไรมาบังนะ แล้วความร้อนที่แผ่จากตัวคนนี่นะ ก็จะทะลุผ่าน membrane นะครับแล้วก็พอทะลุผ่าน membrane ปุ๊บก็จะไป absorb แล้วก็มีไอ้แผงข้างหลัง panel ข้างหลังก็ดูดซับความร้อนไป แล้วก็ความร้อนนั้นก็จะถูกพาออกไปด้วย น้ำเย็น นะครับคนที่อธิบายคือคน นี้เอริก เทเทลบอมเทเทลบวมอ่านว่าไงมันเทเทลบอม เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง Radiant Technology เนี่ยในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของหัวข้อป.เอกเขานะครับที่พรินสตันนะครับ แล้ว ตอนนี้ทำงาน ร่วมกับ สิงคโปร์ ETH Center ผมว่าผมรู้จักไอ้นี่ว่ะ แป๊บนึงนะ ไม่เห็นอาจารย์วิชุดา ผมว่าผมรู้จักไอ้บริษัทเนี้ย มันมีคนหนึ่งที่เรียนที่ไม่ใช่เรียนมาเป็นอาจารย์ด้วยมั้งหรือว่าเป็นปอเอกหรือว่าเป็นอาจารย์หรือมาทำโปรเจกต์นี่แหละที่ JGC นี่แหละ มันชื่อ เป็นคนเยอรมันน่ะชื่อฮิมเลอร์ ไม่รู้จะเกี่ยวกับอันนี้เปล่า แต่ไอ้ cooling shaft ที่อยู่ใน JGC มาจากฮิมเลอร์นั่นแหละ แต่มันเป็นเทคโนโลยีเดียวกันนะไม่รู้มันสัมพันธ์กันหรือเปล่านะไปก่อน กระบวนการนี้นะเป็น เรียกว่าการเป็นกระบวนการที่ทำสิ่งนี้ครับทำ heat loss สุทธินะการสูญเสียความร้อนสุทธิ ก็คือทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันเย็นนะครับจาก มุมมองของสมดุลพลังงานครับแล้วก็ จำนวนเดียวกันจากร่างกายเรานี่แหละ ที่เป็นความร้อนจำนวนเดียวกับความร้อนปริมาณเดียวกับ ที่ ระบบปรับอากาศมันดึงออกไป งงว่ะ ขอไปดูรูปนิดนึงอันเนี้ยคือข้างหลังมันเป็น cooling shaft มันเป็นท่อ คือถ้าใครไปบางขุนเทียนนะผมไม่รู้คุณเคยชะโงกเข้าไปดูข้างใน cooling shaft หรือเปล่ามันเป็นท่อ พลาสติกสีน้ำเงินเล็กๆแบบเนี้ย แล้วนี้เขาคงเอา membrane มาบังอ่ะเนี่ยเอาผ้าพลาสติกหรืออะไรบางอย่างมาบังนี่แหละ ก็ เหมือนกับว่าคน เดี๋ยวนะหารูปก่อนมีเปล่าไม่รู้ ไม่มีละมีแค่นี้ เหมือนกับว่า ความร้อนที่สูญเสียจากความร้อนที่ คนน่ะแลกเปลี่ยนกับไอ้ผนังอันเนี้ยก็เป็นความร้อนเดียวกับที่ น้ำเย็นในผนังอันนี้มันพาออกไปทิ้งข้างนอกเข้าใจว่าเขาพยายามจะอธิบายแบบนี้นะตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ พาไปดูรูปอะไรอีกรูปนึงก่อนดีกว่ารูปที่ผมเอามาเป็นไตเติลของอันเนี้ย เนี่ยมันมาจากบทความเดียวกันนะแต่เขามีบทความวิชาการที่เขาตีพิมพ์ที่อื่นอยู่นะเนี่ยมันอารมณ์ประมาณนี้ครับข้างหลังมันจะเป็นท่อเล็กๆเล็กมากเลยนะท่อระดับแบบเหมือนประมาณเล็กกว่าปากกาอีกนะครับ แล้วข้างในก็มีน้ำเย็นวิ่งวิ่งผ่านนะครับแล้วก็มันก็จะมีความเย็นใช่ไหมแผ่รังสีมามี membrane กั้นใช่ไหมแล้วก็ความร้อนจากตัวคนก็แผ่ให้กับ ไอ้แผงอันนี้นะครับ อันนี้คือ heat input ใช่ไหมสมมติถ้าเราตัดไอ้ตัวแผงเย็นสีน้ำเงินอันนี้เป็นระบบเรานะ มันก็จะมีความร้อน input จากตัวคนเข้าไปใช่ไหมแล้วความร้อน output ของมันก็คือ ที่น้ำเย็นมันพาออกไปอ่ะก็คือน้ำเย็นเข้าน้ำเย็นออกอ่ะจับ MC delta T อ่ะก็จะเป็นความร้อนออกนะครับ ก็น่าจะเป็นอันนี้ เนาะที่เขาพูดพยายามอธิบายคือความร้อนที่เข้าความร้อนที่ออกตรงนี้เท่ากันอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าเขาอธิบายยังไงว่าเขาเลี้ยงยังไงให้ heat input จากคนกับ heat output ที่น้ำเย็น ออกไปข้างนอกเนี่ย มันเท่ากันได้อะไรเงี้ยนะ แป๊บนึงนะ จะลองดูว่ามันมีไหมรูป ไม่มีเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ในนั้นเขาเรียกอะไรนะใน paper เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก cold tube ลองดูสิมีรูป cold tube ไหม นี่ไงได้ paper นี้ออกมาเลยเนี่ย แต่มันไม่มีรูปแบบ close up อะ เนี่ยสงสัยจะเป็นแก๊งเขานี่แหละ นี่มาทำที่สิงคโปร์ โอเคไหมเนี่ยคุณตั้งเป้าไว้นะเนี่ยคุณจะมานั่งทำพวก อะไรนะ ห้อง ควบคุมความดันอะไรอย่างเงี้ยห้องควบคุมความดันลบอะไรเงี้ยลองดูว่า มีงานตีพิมพ์แบบนี้นะ ก็มันดีนะ ผมว่าพยายามจะหาไอ้ cold tube ให้คุณดูที่มันเป็นท่อพลาสติก สีน้ำเงินเป็นแผงๆอ่ะ มันไม่มีให้ดูเว้ย อ่ะไม่เป็นไรจินตนาการไปก่อนแล้วกันนะ กลับมาอ่านก่อนเดี๋ยวไม่จบ หัวข้อแรก พวกกลุ่มผู้วิจัยนะครับก็ พยายาม ก็ได้เนี่ยนำเสนออันนี้ครับสภาพแวดล้อมที่มีความสบายเชิง ความร้อนนะความสบายเชิงอุณหภาคนะครับ โดยไม่ไปพึ่งพาเนี่ยครับไม่ไปพึ่งพา convection นะครับซึ่งใช้อากาศเป็นสื่อนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น only means means คำนี้เป็นเอกพจน์นะ mean เติม s เนี่ยแปลว่าวิธีนะครับแปลว่า method นะ the only means ซึ่งณปัจจุบันนี้แอร์เกือบทั้งหมดอ่ะมันคือเป็นวิธีเดียวที่จะสร้าง comfort ให้เราอะนะเป็น convection หมด ทีนี้ก็ จากการ คือ embrace มันเป็นคำ คนไทยอะใช้บ่อยแล้วนะคำนี้ embrace เป็นคำสวยเหมือนกันนะ embrace จริงๆมันแปลว่าโอบกอดอะ แต่ว่ามันเขามาใช้ในเชิงโอบกอด หรือว่ายอมรับความคิดอะไรแบบนี้นะครับเวลามีใครเสนอความเห็นหรือมีเสนอความคิดมาใหม่ เช่น อิงการเมืองนะเช่นแบบเอ้ย concept เราแม่งต้องคนเท่ากันเว้ย concept เราแม่งต้องมีรัฐสวัสดิการเว้ย ก็มีคนรุ่นใหม่ก็ embrace ไอเดียนี้กันแบบกว้างขวางอะไรเงี้ย embrace มันให้ sense แบบนี้นะ ก็เนี่ยครับ ก็เนี่ยก็มีคนตอบรับแนวคิดเนี้ย นะครับเอ้ยเอาไม่ใช่เอาใหม่นะการที่เราจะยอมรับแนวคิดแบบนี้นะที่ว่าไม่ใช้ convection แล้วมาใช้ radiation เนี่ยนะ จะต้องอาศัยการเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่อง comfort เลยนะเปลี่ยนความคิดเรื่องความสบายไปเลยนะ เพราะว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเอาใหม่นะ But it is fundamentally not entirely different อ๋อ ก็คือต้องการไม่เปลี่ยนไอ้คำว่า shift นี่มันไม่ได้เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะ แค่เหมือนขยับความคิดไปอีกนิดนึงอ่ะครับ shift หมายถึงเลื่อนอ่ะ ก็คือเปลี่ยนความคิดไปอีกนิดนึงนะครับ เปลี่ยน concept เรื่องความสบายไปอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แปลว่าต้องรื้อความคิดใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน ไม่ได้แตกต่าง กับความสบาย ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้สักเท่าไหร่หรอกนะครับ เดี๋ยวแกะทีละคำนะ fundamentally ก็คือแบบโดยพื้นฐานนะ แล้วก็ different ก็แตกต่างนะ entirely ก็คือแบบต่างกันหมดเลยอะต่างกันโดยสิ้นเชิงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ industry thinking industry ในที่นี้ก็คือหมายถึงวงการปรับอากาศนี่แหละนะครับ ก็คือบอกแค่ต้องการ การขยับความคิดไปอีกนิดนึงนะ เหมือนปรับมุมมองไปนิดนึง ไม่ถึงกับต้องรื้อความเข้าใจเกี่ยวกับ comfort ที่ปัจจุบันนี้เราเข้าใจกันอยู่นะครับ อ่ะนายคนนี้ก็บอกนะเทเทบัมเนี่ยนะ ถ้าเรามีความเห็นร่วมกันนะ ว่าเฮ้ยความร้อนนี่นะ มันจะต้องถูกดึงออกไปจากร่างกายคนเนี่ยนะ เพื่อรักษาความสบายเนี่ยนะ ความรู้สึกสบายเนี่ยนะ ก็เนี่ยแหละ ระบบที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังทำสิ่งนั้นอยู่นะ accomplish ก็คือทำให้สำเร็จใช่ไหม ระบบเขาก็ยังทำสิ่งนั้นอยู่นะ สร้างความสบายให้คนนะ แต่ว่า มันเป็นการ พึ่งพาการ แลกเปลี่ยนความร้อนในลักษณะที่เป็นการแผ่รังสี ไม่ใช่การพา ไม่ใช่การ convection นะครับ ซึ่งในการขยับจาก convection ไปเป็น radiation เนี่ยโอเคแหละ มันก็เป็น shift นะไม่ถึงกับ รื้อหมด แต่ว่ามันก็เป็น shift ที่มันเป็น large shift เหมือนกันนะ ก็คือการเปลี่ยน ขนาดใหญ่เหมือนกันนะ ซึ่งไอการทำ radiation เนี่ยมันยังคงมีคำถาม ในเชิงปฏิบัติเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ ไอการทำโครงการนี้ของเขาอ่ะแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะ มันก็เป็นการจุดประกายครับ initiate คือการเริ่มต้นใช่ไหมก็เป็นการจุดประกาย งานที่น่าตื่นเต้นนะงานที่น่าท้าทายในอนาคตอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ การแผ่รังสีเนี่ย มักจะใช้ร่วมกับ เดี๋ยวนะ use is often used in conjunction with การแผ่รังสีการทำความเย็นแบบแผ่รังสีเนี่ยมักจะใช้ ร่วมกับระบบปรับอากาศเพื่อ จัดการกับช่วง peak เป็นหลักนะครับ อันนี้ถ้าใครเตรียมตัวสอบพวกTOEIC TOEFL นี่ต้องรู้จักสำนวนนี้นะเนี่ย in conjunction with เนี่ย to be เนี่ย to be in conjunction with ก็คือ เหมือนทำไปพร้อมๆกัน together with อะแบบนั้นเลย in conjunction with together with อย่างเงี้ยก็เป็นคำแบบเหมือนกันก็ต้องจำไปเป็นชุดๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใช้ร่วมกันนะกับระบบปรับอากาศทั่วๆไปเพื่อจัดการช่วง peak นะครับ นี้เขาบอกว่าเนี่ยเขา ต้องการจะ flip that ก็คือเขาต้องการเปลี่ยนความคิดตกลงมึงจะ large shift หรือว่ามึงจะ flip วะเนี่ย เมื่อกี้บอก shift ไม่ได้เปลี่ยนความคิดถึงพื้นฐานทั้งหมด แล้วเมื่อกี้บอกว่า large shift ตอนนี้มาบอกว่า flip แล้วนะครับคำว่า flip ก็คือพลิกพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือนึกถึงแพนเค้กกับ flip อะ แบบกลับหน้าแพนเค้กกลับหน้าไข่เจียวอะไรแบบเนี้ย flip เขาบอกว่าเขาต้องการเปลี่ยนความคิดเนี้ยที่ว่าเอ้ย radiant cooling ใช้เฉพาะช่วง peak เท่านั้นอะไรเงี้ยมาเสริมเฉพาะช่วง peak เท่านั้นไม่ใช่เขาต้องการเปลี่ยนความคิดนี้ แล้วก็ให้มาพึ่งพา radiant cooling แบบเป็นหลักเลย primarily นะครับ นายคนนี้พูดอีกแล้วนะครับเตเตอร์บอก โอ้ย primary นี่ก็ได้หลาย sense นะ primary แปลว่าปฐมภูมิก็ได้ แปลว่าเริ่มต้นก็ได้ แปลว่าเป็นหลักคือ mainly ก็ได้นะ อย่างในที่นี้ก็ควรจะพูดว่าเป็นหลักเนี่ย primarily โอเค วันนี้อ่านได้อันเดียวนะ พอดีผมเคลียร์งานไม่เสร็จกลับมาดึกไปหน่อยนะครับ เดี๋ยว วันพุธค่อยมาต่ออันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปดูงานสสส อ่ะนี่วันนี้ไว้แค่นี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
ครับ